เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Rise of the Tomb Raider ใน part ที่ หก กันแล้วจ้า หลังจาก part ที่เราจะพูด part ผิดไปนะครับ บอกเลยว่า part นี้ผมไม่พลาดจะจัด ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านของเจคอบนะครับ ทุกคนล้วนต่างกำลังแบบว่าจัดแผนการรบนะครับ ซึ่งเราจะทำให้ตัวว่างไม่ได้ เราต้องรีบหา quest ให้ทำนะครับ quest เราอยู่ไหนวะ อยู่นู้นเลย ได้เลยจ้ะ เราจะต้องรีบไปหา quest ก่อนที่เราจะถูกไล่ออกจากบ้าน อุ้ยหมู่บ้านนี้มีการตีเหล็กตีดาบแล้วเหรอเนี่ย
We'll have to make do with
สุดยอด โอ้แสดงว่าหมู่บ้านนี้ไม่รู้ว่าหมู่บ้านนี้เขามีวิทยากรเรื่องแบบว่าอาวงอาวุธหรือเปล่านะครับ อาจจะมี แบบว่าพวกดาบอะไรนี้ แต่ส่วนใหญ่เห็นเขาใช้ธนูกันนะ หรือว่าเขาสันทัดเรื่องปืนหรือเปล่า แล้วตรงนี้ไปไปไงเนี่ยอ๋อแต่ครับผมโหนไปจังหวะนี้ ลงมาแล้วจ้า อุ้ยมีชีวิตวอลครับแล้วล่ะ
I'm sorry if
ฉันขอโทษเลยนะ เรื่องโซเฟียที่เขาไม่ค่อยต้อนรับเท่าไหร่
I understand.
ฉันเข้าใจ
I'm just glad you were there to welcome.
ฉัน ดีใจนะที่คุณช่วยรับรองให้ฉันนะ
My people has spent decades
พวกคนของฉันนะนะต่อสู้กับพวกคนนอกมาหลายปีแล้ว
It's not an easy habit to break.
พวกเขาก็ไม่เลยไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่
Lend a hand with the preparations.
ถ้าเธอช่วยเตรียมการในครั้งนี้แล้วก็ อย่างเช่นทำงานหนักนิดหน่อยก็สามารถสร้างความไว้ใจ ได้นะ
I'll see what I can do.
ได้เดี๋ยวหาสิ่งที่ทำได้แล้วกัน โอเคเจคอบก็พูดประมาณว่าให้เราหาสิ่งที่ทำได้นะครับ เราชาวบ้านจะได้เชื่อใจเรา เหมือนเป็นการซื้อใจนั่นแหละ ได้ของคราฟใหม่แล้วนี่คืออะไรอ่ะ Copper two โอ้โห เราสามารถเปิดกล่องแบบขั้นสองได้หรอวะเนี่ย กล่องพวกนี้เราที่เราสามารถเปิดได้ ต้องอัพกลับไปอัปเกรดแล้วทุกคน เจอกันเลย บอกเลยว่าไม่พลาด โอ้ยเจ้ากวางเยอะจังเลยแถวนี้ สัตว์ป่าเขาก็จะไม่ดุร้ายกันนะ มีหมาปะเนี่ยแถวนี้ โชคดีอยู่นะว่าแถวนี้มันเป็นนี่ไง แถวหมู่บ้านแล้วมันน่าจะไม่มีหมาหรอก โอทีตี้น่าจะใกล้มาแล้ว นั่นน่ะสิ ว่าแต่เราต้องไปนู่นเลยเหรอเนี่ย ไกลเหมือนกันนะ อ๋อ นั่นไงครับ มีคนไปตรงนั้นด้วย ผ่านสะพานไป รอด้วยครับพี่ ผมไปด้วย นี่ครับ เหมือนเขาประชุมอะไรกันอยู่นะ มีโซเฟียด้วย ขอประชุมด้วย หน่อย
Likely come from the air.
พวกนั้นน่าจะโจมตีจากบนน่านฟ้า
Jacob is assembling fighters in the upper village to draw their attention there.
เจ้าชัว เจคอบ กำลังรวบรวมพวกนักรบของเราอยู่บนภูเขานั้น
The children and those too old to fight will be safely hidden in the catacombs.
ส่วนพวก เด็กๆกับพวกคนแก่จะปลอดภัยอยู่ใน สุสานเก่า
I will go there once things are in hand.
ฉันจะไปดูแลพวกเขาเอง คุณบอกว่าพวกนั้นมีอาวุธเยอะ เรามีโอกาสชนะไหมเนี่ย
The fight will not be won in open combat.
การ ต่อสู้ระยะไกลเราไม่มีทางชนะได้แน่นอน
They will hit us hard and fast.
พวกนั้นจะโจมตีเราอย่างหนักและ รวดเร็ว พ
We will take losses.
วกเราจะสูญเสีย
They hope to crush us in their initial assault.
พวกนั้นจะโจมตีเราในครั้งแรกให้รุนแรง
We will turn their eagerness into our advantage.
ที่สุด แต่เราจะใช้จุดนั้นสร้างความได้เปรียบให้ เรา
It will be a long engagement.
การต่อสู้นี้มันจะยาวนาน
We hope to survive, we must wear them down slowly,
ถ้าเรา อยากรอด เราจะต้องทำให้พวกนั้นช้าลง แล้วก็มีเทคนิค
strategically.
ด้วย
We will bleed them from a hundred cuts
เราจะกรีดเลือดของพวกมันจนหยดสุดท้ายจนกว่าพวกมันจะไม่เหลือสัก
nothing
ตัว
Only then will we be victorious.
และเมื่อนั้นเราก็จะ ชนะ
For now, we light the fires, warn the others in the valley.
ตอนนี้ เราต้องจุดไฟเตือนคนอื่นให้หุบเขา
Today, we win by surviving.
วันนี้เราจะรอดโดยชนะ
Gather as much ammunition and supplies as you can.
รวบรวมกระสุนทุกนัด
Hide them in the hills and ruins.
เสบียงทุกอย่างเท่าที่หามาได้
When you've completed your duties, rendezvous in the upper village.
เมื่อคุณสำเร็จภารกิจ แล้วให้มารวมกันตัวกันที่ภูเขา
Understood?
โอเคไหม
Yes!
โอ้โห เข้าใจกันเต็มเลยครับ ถือว่าเป็นการพูดปลุกใจที่ดีนะ Prophet จะสถิตอยู่กับคุณ สวยเลย นี่เราขอ quest โซเฟียทำได้ป่าวะ โซเฟียจะให้เราทำอะไร โอ้นี่ไง quest เราอยู่นี่หรอ ไหนอะเมื่อกี้เหมือน quest โอ้ quest อยู่นี่แหละครับ ไปเถอะ เหมือนโซเฟียจะไม่ค่อยชอบเรานะครับ ก็ไม่เป็นไร เราชอบโซเฟียนะ บ้าบอ <laughs> ธนูเราก็เยอะใช้ย่อยนะเนี่ย เราลองอันนี้ไหม นี่ธนูโคตรโหด ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรแล้วครับ ไปต่อได้ สวยเลย เปลี่ยนแค่ธนูก็พอแล้วครับ มีเสียงวอร์มอีกแล้ว แล้วล่ะ อยากให้ช่วยหน่อย ผู้คนของฉันกระจายอยู่ทั่วหุบเขาแล้ว ถ้าเธอจุดสัญญาณไฟตรงเอ่อหอคอย พวกเขาจะรู้ว่าอันตรายกำลังจะมา ได้ จุดไฟแค่ครั้งเดียว พวกเขาจะรู้ว่าต้องทำไง ได้เลยครับเจคอบวอลมาบอกให้เราไปจุดไฟนะครับ เพื่อเตือนว่าอันตรายกำลังจะมา หอคอยงั้นเหรอ อยู่ไหนนะอยู่นู่นเลย ได้เลยครับ หอคอยมันคงไม่ใช่เรื่องยากที่ต้องไป เพียงแค่ผ่านตรงนี้ไป สวยเลย อุ้ยมีสมุนไพรครับตรงนี้ เก็บก่อนเลยจ้ะ ใบมงใบไม้ เก็บไว้ในกระเป๋าส่วนไหนของเราก็ไม่รู้ กระเป๋าโดเรมอน ตรงนี้ นี่ไง โอ้แล้วชาวบ้านเขาจะไปยังไงวะเนี่ยตรงนี้ หรือว่าเขาว่ายน้ำไปวะ คงไม่หรอกมั้ง น่าจะมีทางลับที่เราไม่รู้ครับ เราเป็นคนนอกอยู่ เรายังไม่ใช่คนพื้นที่ครับ ยังไม่เซียนทาง เรียกว่าต้องใช้ทางตามมีตามเกิด ตรงนี้กระโดดได้ สวยเลยจะพังแล้วไง ตรงนั้นไอ้ pickaxe นี่แหละ ข้อดีของการมี pickaxe ครับทุกคน ใครว่า pickaxe ใช้ขุดหินได้อย่างเดียว ถ้ามันคนละเกมหรือเปล่า Minecraft คนเคยเล่น Minecraft กันไหมครับ ว่าอยากเห็นผมเล่น Minecraft ไหม เล่นให้ดูได้นะ เออ เราต้องมาล่างนะครับ เดี๋ยวเรา drop ลงไปนะครับ จากนั้นก็โอเค อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหินถล่ม บ้าจริง กระโดดมาฝั่งนี้ สวยเลยจ้า มีแผ่นไม้ตรงนั้นครับ ให้เราเกาะเรียบร้อย ตรงนี้มีช่องขาวให้เราปีน กระโดดสอง step นั่นแหละ โอ้โห กว่าเราจะมาถึงจุดจุดนี้ได้นั้น เรียกว่าต้องผ่านอะไรมาเยอะมากมาย แผ่นไม้ก็พร้อมจะพังทุกเมื่อ ถ้า Trinity มันมาโจมตีเรานี่ <laughs> เราไม่รอดนะเนี่ย คนอื่นเขาจะอาจจะโดนแบบกระสุนตายอะไรอย่างนี้ แต่เราตกตึกตายแบบตกใจ หนีไม่ทัน สวย แล้วค่อยมาจ้ะ เราใกล้อย่างครับเนี่ย น่าจะใกล้แล้วนะ โอเค ตรงนี้ ทำไมคนสถาปนิกมันไม่ทำทางดีๆแบบแบบ อาจจะทำบันไดขึ้นมาก็ได้แบบบันไดต่อขึ้นมาทีละอันเนี่ย โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เออ แสดงว่าแถวนี้ต้องไม่ได้ใช้งานมาเป็นระยะเวลานานครับ อยากสภาพที่มันเสื่อมโทรมขนาดนี้ แล้วเรามาเป็นผู้บุกเบิกไง ไปเลย นี่คืออะไร เฮ้ย จะบอกนะว่าของใหม่ โอ้ oil flat อย่าบอกนะว่าจุดไฟได้ ของดีปะเนี่ยนั่นไงทุกคน จุดไฟได้ไหน กดหนึ่งนี่ไงจุดไฟของจริงครับบอกเลยว่าของดีมากๆเลย ไปครับผม เป็นเรื่องดีอย่างนี้นี่เอง ที่เราต้องไปต่อขอเพียงแค่เราอย่าตกตึกตายเหมือน part ที่แล้ว ขึ้นมาตรงนี้ไปต่อนะครับ สวย แล้วตรงนี้ไปทุกคนหนึ่งสองสามเกาะ นั่นแหละอุ้ยอ้าวโอ้โห ตกเฉย เมื่อกี้เราตกวะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ครับ ผม ผมยังงงอยู่เลยทำไมเมื่อกี้ผมตกแล้วผมมาผิดทาง ไม่น่าใช่นะอาจจะเกาะไม่ทันนะครับตะกี้กดโอเค โอ้โอ้สงสัยเมื่อกี้ผมหลงกด C แน่เลยผมเลยตกลงไป ไม่เป็นไรมาใหม่นะทุกคน ตรงนี้เราต้องโดดสอง step นะหนึ่งและสองเกาะอย่างสวยงาม โอ้ผมเริ่มคิดแล้วใครมันจะมาขยันปีนขนาดนี้วะถ้าเป็นคนอื่นผมว่า หมู่บ้านน่าจะโดนโจมตีไปแล้วถ้าไม่ได้เราโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โถเอ้ย จุดไฟจากตรงนี้เหรอตรงนี้เลยเหรอ เอายังไม่เป็นธนูไฟอีก เดี๋ยวนะมันมันอ๋อมันต้องคราฟกันนี่ว่าโอ้ ปะโถเราก็ยิงธนูธรรมดาใส่ไปตั้งเยอะ นี่แหละครับ ขอบใจแล้วล่ะ ผู้ของฉันได้รับคำเตือนแล้ว พวกเขาต้องอพยพสักพักหนึ่ง ไปเจอกันบนภูเขาเดี๋ยวเตรียมกำลังไว้ให้ ได้เลย เจคอบกำลังเตรียมกำลังรบอยู่ข้างล่างนะครับ เราต้องไปที่บนภูเขาลูกไหนวะเนี่ยอยู่สักไกล นี่คืออะไรอ่ะออยน้ำมัน สามารถเปิดมาอ๋อชุบเก็บไว้กับตัวแล้วเก็บไว้ส่วนไหนของร่างกายมันเป็นทำน้ำเนี่ยมันเก็บยังไงวะ ตรงนู้นเลยเหรอครับ ได้ได้ไม่ยากเท่าไหร่ นี่ผมบอกเลยว่าผมเปิดทางให้ทุกคนแล้วถ้าใครขี้เกียจปีนแบบอินทิชันตะกี้ก็สามารถโหนตรงนี้ได้นะคะตรงนี้ก็เสี่ยงตายเหมือนกันนะถ้าอยู่ดีเหนื่อยขึ้นมาทำไงวะเนี่ย ไปต่อจ้า ข้างหน้าเลย ตรงนี้มีของครับ คืออะไรกระสุนเนาะ เก็บก่อนเลยสิบสี่นัดน่าจะได้บวกกันยับครับ part นี้ รอเลยไอ้ตรงนี้มันปราสาทที่เราเจอกันครั้งแรกวะเนี่ย ที่เราตกเขามาครับก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ว่าไงฮัลโหล เมื่อกี้พี่เขาบัดดีแล้วนะครับ อุ้ยพี่คอป
Jacob, helicopters are headed your way.
เฮลิคอปเตอร์ไปทางคุณ เวแล้วมันยิงมันได้ไงวะ ไม้ไวเลย ได้เลยจะไปให้ไวที่สุด โอเคแป๊บนึงถือ เอ เค ไปก่อนเลย ขอเตือนเราล้อมไปหมดแล้วถ้าอยากตายยอมแพ้ซะ อยู่ใต้ cover ไว้โอ้โหมันยิงกันยับเลยครับ โถต้องรีบไปแล้วรีบไปน้ำ เจคอบไปช่วยแล้วเพื่อน มาแล้วมาแล้วใจเย็นไว้ โอ้โห มันจะเยอะมากแน่นอนครับ มันมันเริ่มเผาป่าแล้วเนี่ยโถเอ้ยพวกไอ้พวกมารโอ้โหต้นไม้เกิดอยู่ดีมาเผาเล่นแบบนี้ มาครับ แบบนี้มีผู้ไม้ซุ่มด้วย ขอดูหน่อยเอ้าเจคอบโดนจับแล้ว เอาอย่าเพิ่งช่วยเหรอ Divine Source อยู่ไหน โอ้ยไม่บอกมันยิงเลยบอกมาอย่าทำคนอื่นนะเว้ย โอ้โหไม่ใช่ทำกูดิ โอเคจังหวะนี้ครับ หลบก่อน มันอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยว แผนที่ไง มันมีแผนที่ที่จะพาไปได้ โอ้โหมันบอกแผนที่ไปแล้ว ได้ บอกเรื่องแผนที่มาจังหวะนี้แหละเจคอบมึงโหดนี่เออมึงเจอลูกพี่เจคอบโอ้ คุณไปซะ เจอลูกปลายเข้าไปครับเฮ้ยเดี๋ยว ให้ปืนเราด้วย ได้ลูกซองมาใช้โคตรโหดยิงไปก่อนเลยจ้ะอืมบอกเลยอืมบอกเลยมีลูกซองแล้วหรือว่าไม่กลัวไม่กลัวใครทั้งนั้นเฮ้ยเอ้ยได้ลูกซองแล้วเว้ยมาลองของใหม่หน่อยจ้าลองของใหม่หน่อยมีคนอีกเยอะครับผมว่าในนี้ เก็บก่อนเก็บก่อนอู้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยอะไรคะอะไรคะ มีไหม ตอนนี้เราเห่อของใหม่ครับจังหวะนี้เรียกว่าอุ้ยอุ้ยยิงมาจากไหนวะโอ้โห ดูตรงนั้นครับตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ยังโอ้โหยังไม่ยอมตายหนึ่งอย่า reload ก่อน reload ก่อนโอ้โห reload ชาร์จจัดเลย ยิงมันยิงแบบลูกปลายครับมันยิงแบบกระจายไง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บลูกศูนย์ครับ ลูกศูนย์ลูกศูนย์โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง ยิง โอเคตรงนี้มีของครับเก็บเก็บของก่อนก็จะตายอยู่แล้วอุ้ยโอ้โหมึง reload อะไรตอนนี้ลีล่า อ๋ออ๋อเออ ไม่ตายด้วยนะ ไม่ตายด้วยนะนะ ฮิวก่อนแป๊บนึงเอาไปไม้กูหมดอีกโอ้โหแป๊บนึงทุกคนผมรอ regen เลือดก่อน โอเค โอ้ เดี๋ยว cutscene คืออะไรมีคนติดไฟมา เอาแล้วไงจะบอกว่าตัวพ่นไฟโอ้ my god เวรแล้วไงเลือดกูน้อยซะด้วย มันเผายับเลยเอาไงดีวะ ออกมานะเว้ยอืมอุ้ยอืม อืมแป๊บนึงไอตัวนี้ต้องเล่นถังแก๊สครับเอาฮะ โอ้โหมึงจะกระตุกอะไรตอนนี้เพื่อนกูจะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วถังแก๊สระเบิดอุ้ยยังไม่ระเบิดยังไม่ระเบิดอือหือแก๊สรั่วครับจังหวะนี้แก๊สรั่ว โอเคกระโดดกระโดดกระโดดหลบโอ้โอ้ มันมันเอาเรื่องครับมันเอาเรื่องไอตัวนี้อู้ รางไม้ตรงนี้อยู่ไหนวะ แป๊บนึงหาหาหาไม่เจอ โอ้เดี๋ยวตกข้างหลังข้างหลังโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเต็ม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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้เหนื่อยไม่ใช่เหนื่อยจะตายเอาโอ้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 เผา หลบกล่องไม้ไม่รอดโอ้มาใหม่มาครับพี่ชายโอ้ไม่มียาด้วยมันเหนื่อยตรงนี้แหละไม่มียา โอเคไม่ได้รูทของไงอู้หือจะกลับไปรูทตอนนี้มันก็ไม่ใช่จะกลับไปรูทตอนนี้ก็ไม่ใช่โอ้ติดไฟแล้วติดไฟแล้วอืมระเบิดอืมอืม แค่นั้นแหละ ตายมึง โธ่กูตายเพราะไม่มียาเฉยหรอก มันข้ออ้างหรือเปล่าทุกคน พวกเราถอยก่อนกลับไป regroup กัน อ้าว ถอยกลับไปแล้วเหรอ นึกว่าจะแน่ มีแค่นี้เองงั้นเหรอ ไม่เท่าไรไม่เท่าไร นี่ใครเนี่ยคอนสแตนอิน พวกเราโดนโจมตีโดยพวกคนพื้นเมืองครอบอยู่กับพวกนั้น พวกเราตายกันเยอะมาก นั่นไงโมโหอุ้ยจะโดนน้องนั่นน่ะอานาน่ะ ทำแบบน้องแบบนี้ได้ไง
We should have killed her.
เราน่าจะฆ่าเธอซะ
You have nothing to show for your efforts.
ไม่ต้องหัวรุนแรงขนาดนี้ก็ได้
She'll succeed where you're failing.
ถ้าคุณล้มเหลวเธอชนะแน่ฉันไม่ได้ล้มเหลว
Trinity will step in if you...
ทรินิตี้จะเข้ามาถ้าคุณล้มเหลว
What that means?
รู้ไหมหมายความว่าไง
I'm expendable.
ฉันจะไม่จำเป็นต่อไป
My survival.
ฉัน ต้องการพลัง
I need the power of the source.
ของสิ่งนั้นเพื่ออยู่ต่อ โออานาไม่ไหวแล้วครับ
And you will.
เธอได้แน่
Don't lose faith, Anna.
ไม่ต้องเสียศรัทธาไป
It will. Our success is inevitable.
เราทำงานเพื่อพระเจ้าชัยชนะมาถูกกำหนดไว้แล้ว
Please,
ได้โปรด
just find it.
หามันให้เจอ
My time is running out.
เวลาของหนูเหลือไม่มาก เอาไงดีว่า ไอ้นี่มันก็มีเหตุผลนะครับช่วยน้องแต่ว่าวิธีการมันคือแบบไม่ใช่อ่ะมันเผด็จการนะชัด ไม่น่าทำเลย
I've come.
ผมมาไกลมาก
I've endured
ผมอดทนมากด้วย
these final barriers.
บททดสอบสุดท้ายที่ท่านสร้างให้แก่ผม
These sins you have forced me to
บาปที่ท่านบังคับให้ผมทำ
they must
พวกเขา
have a purpose.
ต้องมีจุดมุ่งหมาย
Only you can show me the way.
โปรดนำทางผมด้วย
Grant me strength to continue.
มอบความแข็งแกร่งให้ผม
For you,
ให้ก้าวต่อไปเพื่อท่านเพื่อทรินิตี้
Trinity.
ได้โปรด
Show me the way.
แสดงทางให้ด้วย โอ้โหมันโอ้กำจนเลือดออกเลยเหรอวะ โอ้ ต้องจะกำขนาดนี้นะ เริ่มโกรธครับ
Blood it shall.
เลือดมันต้องล้างด้วยเลือด โถมยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย ไอเวนเอ้ยเจอกันหน่อยมา ขอธนูเจาะหัวสักหนึ่งที เอาจริงครับไอ้นี่ คนเราตายเยอะมากครับ เยอะจริง เอาไงดีเจคอบ อยู่กับฉันไว้อยู่กับฉัน ผมไม่ไหวครับ เริ่มหลอนแล้วเนี่ย
I'm sorry.
ฉันขอโทษด้วย
Your people don't deserve this.
ผู้คนของคุณไม่ควรเจอสิ่งนี้
It is our chosen path.
มันเป็นสิ่งที่เราเลือก
Our duty.
หน้าที่ของเรา
It's never been easy.
มันไม่เคยง่าย
I understand what it's like to lose people.
ฉันเข้าใจที่คุณสูญเสีย
Trinity won't stop, will they?
Trinity ไม่หยุดแน่
I doubt it.
ฉันก็คิดแบบนั้น
They have many resources.
พวกนั้นยังเหลือคนอีกเยอะ
And the Atlas.
และแผนที่
It's an ancient map to the old city.
มันเป็นแผนที่ไปสู่เมืองเก่า
Trinity won't find it at that tower.
มันอยู่บน tower นั้น
Many of my people live in those ruins.
ผู้คนของฉันอยู่ที่นั่นเยอะด้วย
They won't be prepared for what
พวกเขายังไม่เตรียมตัวพร้อมรับมือเลย
I can help them, Jacob.
ฉันจะช่วยพวกเขาเจคอบ ช่วยกันช่วยกัน
You do this for us,
เธอทำเพื่อเรา
or for that which you seek.
หรือเพื่อสิ่งที่ตามหา
Right now, they're one and the same.
ตอนนี้มันคือเรื่องเดียวกันแล้ว นั่นไง
I'll be back with reinforcements.
ฉันจะกลับมาพร้อมกองหนุน
To the wounded.
หลังจากที่รักษาคนเรียบร้อย โอเค แสดงว่าเราต้องลุยเดี่ยวแล้วจ้ะนะ ไม่เคยได้อยู่กับเจคอบเลย โอ้ย ตามหาทางเข้าสู่ tower ครับ ว่าจะพอแค่นี้ครับ แต่ไปดูเวลาแล้วมันเพิ่ง ยี่สิบ นาทีเอง
See straight.
ไปเล่นกันต่อสักนิดละกันครับ เราต้องไปตามหานั้นนะเนี่ย ไปหาโซเฟียครับ อยู่ที่สุสานเลยเนี่ย โบราณโบราณ ต้องผ่านตรงนี้ชัวร์ๆ โอเค อ้าว ล่วงเจเนี่ย โอ้ว่าจะกระโดดข้ามตรงนี้สักหน่อย ไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ผมอยากหาสมุนไพรมากเลย มีสมุนไพรไหมแถวนี้ ไม่มีเลยเลย แต่มีกองไฟนะครับ ว่าเราคงไม่ได้อัปเกรดอะไรหรอก อย่าเพิ่งใช้ละกัน นี่มีกระเป๋าด้วย สวยเลย ของรุด ของดีหรือเปล่า พอละ นี่คืออะไร map update ครับ โอ้ กระเป๋าเต็ม ไม้เต็มงั้นเลย ไม่เป็นไร เฮ้ย โอ้ มีแล้วทุกคน เมื่อกี้ผมตกใจ <laughs> ผมล่วงมาเฉย ขึ้นตรงนี้ได้ ขึ้นตรงนี้ได้ มัน อ้าว ไม่ได้นี่ว่า โอ้ ต้องปีนไปใหม่เลย ตกมาสักไกล เจอพวก optional แล้วนะครับ optional นี่ก็แปลว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ทำ เพราะว่าอยากจะติดตามเนื้อเรื่องต่อไปละว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น มีเสียงคนไปทั่วเลยนะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปครับ โอเค ทัน มา เกาะจนหลังแอนเลยตะกี้ มาครับ ตรงนี้ทางเข้าบนซากปรักหักพังเหรอ มีอะไรหรือเปล่านะแถวนี้ ซ้ายขวา ดูให้ดีครับก่อนเข้าไป เพราะว่าอาจจะมีอันตรายรอบด้านเราเราอยู่ ที่นี่เหรอเนี่ย ทำไมมันดูรกจังวะ มีไก่ด้วยตัวหนึ่ง
Jacob,
เจคอบ
it's a mess up here.
ที่นี่มันรก เป็นบ้าเลย
There's no sign of your people.
ไม่มีสัญญาณของคนเลย เออ พูดคิดเหมือนเราเลย โซเฟียจะต้องพาคนไปอยู่ในสุสานแน่นอน แต่ว่าฉันติดต่อเธอไม่ได้ ใช่เหรอ โอเค เดี๋ยวจะตามหาเธอแล้วกัน
Done evacuating the wounded.
พวกเราใกล้อพยพคนเจ็บเสร็จแล้ว
I'll join you soon.
เดี๋ยวจะตามไปเร็วๆนี้แหละ ดีมากเจคอบ รีบตามมาไวเลยนะ กลัว อยากจะลองแบบสู้กับแบบว่าร่วมกับเจคอบสักครั้งหนึ่งครับ แบบว่า <laughs> พันธมิตรกันอะไรอย่างงี้ น่าจะดีไม่ใช่น้อย ตรงนี้น่าจะมาไม่ได้ครับ แต่ว่าตรงนี้มีหินขาวให้เราปีนใช่หรือเปล่า นั่นไง คนออกแบบทางนี่เขาก็ช่างคิดช่างสร้างจริง ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าผมแบบอายุสักหกสิบแล้วผมต้องมาปีนอะไรแบบนี้ผมจะไหวเหรอ น่าจะไหวแล้วน่าจะมีแค่เธอคนเดียวเขาจะทำได้อย่างเช่นลาร่าคนนี้ ลุยกันเลยจ้ะไหนๆก็มากันแล้ว ช่วงนี้ก็อากาศฝนตกนะครับทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะแต่ว่าจะใกล้หน้าหนาวแล้วด้วยนะ แต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีในด้านของลอยกระทงไง อีกไม่อีกเดือนหนึ่งป่าวะโอ้อีกนานอยู่นะ เทศกาลลอยกระทงนั้นก็เป็นเทศกาลดีๆนะครับ จริงหรือเปล่าไอ ผมจะได้ว่าการปีนเชือกแบบนี้ครับมันจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งครับที่สามารถทำให้เราแบบรูดไปกับเชือกได้เลยนะ ไม่ต้องมาปีนแบบนี้ ซึ่งว่าอยากได้เครื่องมือนั้นมากๆเลย โอ้โห ต้องดำอีกแล้วอะ ไปทุกคนพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะไม่ต้องดำ <laughs> นึกว่าจะต้องดำสิ โอ้ ตรงนี้ไง โอ้ยเหาะสองลำเลยเหรอ อย่างเยอะ แล้วบินเฉี่ยวหัวอย่างเยอะ
Late.
มันจะไม่สายเกินไปนะ ต้องรีบแล้วครับ เร่งมือด่วนๆ นี่คือต้นไม้อะไรวะเนี่ย โอ้โห ยังจะแวะอีกแต่บอกว่ารีบไง ไปครับไปครับ ลงตามทางนี้มันปลอดภัยปะเนี่ย มีพวกมันดักอยู่หรือเปล่าวะ แถวนี้โดนโจมตียับเลย โอ้ ทุกคน โดยเฉพาะโซเฟียเรามาช่วยแล้ว ไม่กอด
God, no.
นี่ครับตายเยอะเลย มีแต่ศพ ไม่กอดไม่กอดไอ้พวกนี้ทำเกินไปแล้ว เดี๋ยวเก็บกระสุนกันก่อนจะจะอ้าวกระสุนเต็ม ยังดีกระสุนเต็ม อันนี้ก็เต็มครับเดี๋ยวเราคราฟไฟไว้ก่อนเลย โอเค พื้นที่เคลียร์จากพวกนักโทษได้ไหม โอ้มันคนเยอะมากเลยครับ จัดการพวกมันเลย อย่ายิง พวกเราจะ What มึงยิงกันแบบนี้เหรอเนี่ยฆ่าเป็นผักเป็นปลาเลย
Missed one. Be more thorough
รอดเป็นหนึ่ง
forward.
พวกมันน่าจะได้ไม่ไปได้ไม่ไกลนะครับ โอ้
What's our status?
สถานการณ์เป็นไงบ้าง ที่นี่มันเคลียร์ดี ทีมสี่กำลังค้นหาสัญญาณของแผนที่อยู่
Spread out and sweep the area.
กระจายตัวออกไป ค้นหาให้ทั่วฆ่าทุกอย่างที่ขยับ
Anything still moving.
ได้
Use your knives if you can. We need to conserve ammo.
พยายามใช้มีดเท่าที่จำเป็น เราต้อง save กระสุนเอาไว้ โอ้ย พวกนี้มึงเลือกวิธีฆ่าด้วยเหรอเนี่ย พวกเลวเว้ย แป๊บนึงครับทุกคน ผมว่าสถานการณ์นี้เราใช้ธนูพิษดีปะ ผมว่าเป็นเรื่องดี มันอยู่กระจายตัวอย่างนี้ มา เอาก่อนเลย ไอ้สองตัวนี้ ยิงโอ้โหไปโดนพี่ตายโอเคยิงหัวอืม เรียบร้อย โอเคมีอีกปะมีมาอีกครับโอ้เยอะมาก เยอะมากเยอะมากอืมอืม แป๊บนึงกูหลบก่อนโอ้ ไอ้กอดฮิวอุ้ยรอบนี้กูไปฮิวแล้วอือไม่ได้กินกูหรอกโอ้ยโยนไปก่อนเลย ระเบิดยิงยิงยิงโอ้ยตัวนั้นก็ยิงกูไม่ยับเลย ยิงยับเลยนะยิงยับเลยนะอืมตายหมดครับ สวยใบไม้หมดยังหมดเลยอีกแล้วปะโท ใบไม้เราจะหมดเยอะไปไหนนะตามหาใบไม้ นี่แหละครับคนเขาเรียกว่าไม่สำรวจกันก็จะเป็นอย่างเงี้ยใบไม้จะหมดบายบายแต่จะฮิวสักหน่อย โอเคขอเก็บหน่อยนะครับพี่รูทหน่อย จะไม่ว่ากันนะมึงก็ฆ่าคนไปเยอะมาก พวกเลว ไปต่อจ้ะ นี่คืออะไรแปลงผักเหรอไม่มีใบไม้ใช่ไหม วันพวกนี้เขาก็มีการค้าขายเหมือนกันนะครับ ทางนี้มาได้เหรออุ้ยนี่ไง นี่ต้นอะไรวะเนี่ยโอ้เจอแต่ท่อนไม้ครับไม่เจอเลยไม่เจอใบไม้เลยเว้ย อุ้ยแสงไฟแบบนี้เหมือนเป็น airdrop เลย นี่คืออะไรโอ้มาทางนี้ได้ครับ มีคนมาทางนี้ด้วย ฉันจะไม่ให้ใครตารอดไปสักคนหนึ่ง สุดยอดโอเค เร็ว อุ๊อืมโดนโอเค ตายมึงตายไปหนึ่งแล้วอืม ตายสอง สวยรูทก่อน ไอ้พวกเลว ต้องชดใช้จุดไฟไปก่อนจ้ะ โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนอยู่เยอะเลยครับตรงนี้ โอ้โห เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก ผมว่าจะโยนไฟใส่พวกมันสักหน่อย แต่พวกมันอยู่เยอะกันเลยอืมอุ้ย โอ้โหเอาไฟฟาดหัวเลยเหรอกูเจ็บด้วยดิอย่างนี้อือ เดี๋ยว พวกมันไม่เห็นเหรอ โอ้ยพวกตาถั่วเอ้ยแต่เจ็บมากครับจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาขวดไปขวดหนึ่งก่อน นี่ <laughs> ถือขวดเป็นขี้เหล้าอะไรแล้วเนี่ยเรา มา จังหวะนี้ครับ เฮ้ยมันไม่ได้ยินจริงหรอวะ เอออย่างไม่ได้ยินก็ตายซะ ตูม โอเค แต่ตัวนี้ก็กำลังสลึมสลืออยู่นี่เสียบอกเขาให้ไงลากศพมาด้วย ตายซะ โอเค เกลียมเกลียมไปซะ ให้สมกับความชั่วที่พวกมึงทำไว้ ตรงนี้อุ้ยเห็ดของดีครับเราคราฟกระสุนพิษไว้สักหน่อยครับอุ้ยขาดเห็ดอีกดอกนึง แถวนี้มีหรือเปล่านะเห็ด นี่อะไรเหรียญทองสุดยอด ของดีเลยอุ้ยเดี๋ยวโอ้ นึกว่าอะไร เวยเอ้ยตกน้ำจอมแจ่ม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ย
Bastards are resourceful.
พวกบ้านั้นอยู่ทุกที่เลย ระวังกับดักด้วยไม่ต้องห่วงฉันจะฆ่าทุกอย่างที่ขยับได้แล้วแหละ จะช้าเถอะนะ โอ้หลายตัวจังนะ กูแป๊บนึง <laughs> โดนไฟอีกแน่พวกมึง ไปกิน ไฟเยอร์โอ้ตายยังไม่รู้ตัวทุรนทุรายระหว่างนี้เราก็เก็บของชิวๆเลยป่ะไงครับทุกคนเห็ด ได้เห็ดแล้ว โอเค ครับก่อน มา อุ้ยของเต็มเอาตรงนี้มาได้สวยเลยเอาล่ะเพื่อนตาในแล้ว ฉันจะไม่บอกแกอะไรทั้งสิ้นละ ฉันก็เชื่อว่าแกจะพูดแบบนั้น โอ้โหพวกนี้ เยอะมากเราไม่มีขวดไม่มีอะไรเลยวะแถวนี้ ต้องบวกอย่างเดียวเลย แต่เรามีนี่นะทุกคน เรามีธนูพิษนี่หว่า จัดไปเลยป่ะกลางแมปอืม โอเค ตายหมด โซเฟีย
Untie me.
แกมาฉัน
I'll kill every last one.
เราจะฆ่าพวกมันไม่เหลือสักตัวเลยแต่ยังไม่โซเฟีย
Easy, Sophia. So much bloodshed.
อย่างมัน เปื้อนเลือดไปหมดแล้ว
We're losing too many people.
เราเสียคนไปเยอะ
Maybe your people have sacrificed enough.
ผู้คนของเธอสูญเสียมาพอแล้ว ใช่
All we've known.
เรารู้อยู่แล้ว
I misjudged you, Lara.
ฉันตัดสินเธอผิดไปลาล่า
Tell me how I can help you.
บอกมาสิว่าฉันช่วยอะไรได้ ใช่แล้วเราพวกเดียวกันนะ
Gotta get the rest to safety.
ฉันต้องไปในที่ปลอดภัย
But the entrance to the catacombs is blocked.
แต่ว่าประตูสุสานมันบล็อกไว้นี่ สิ
I'll find a way to clear it.
จะหาทางเคลียร์ให้นะ โอ้โหเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นนะคือเมื่อกี้ผมเคลียร์ไวมากเลยดอกเดียวเท่านั้นธนูพิษทุกคน สุดยอดโอเคฉันไม่เป็นไรนะ เหมือนว่าจะมีพิษมาเข้าจมูกฉันตะกี้นะโอ้ใจเย็นครับลุง <laughs> เมื่อกี้ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้แปลแบบนั้นมันแปลมั่ว โอ้ทุกคนล้วนอันนี้หมดเลยเอาละครับทุกคนสำหรับเกม Rise of the Tomb Raider ใน part ที่หกนี้ครับขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับว่าผมจะเป็นยังไงต่อไปจะช่วยทุกคนได้หรือเปล่าไว้เจอกันใหม่สวัสดีจากดวงดาวบ๊ายบายครับผม